มาเรื่องของความดีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการบริจาคโลหิตนะครับสำนักงานภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สองจังหวัดลพบุรีรับบริจาคโลหิตเพื่อผู้ป่วยมะเร็งเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีร่วมกับสำนักงานภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่สองจังหวัดลพบุรีรับบริจาคโลหิตเพื่อผู้ป่วยมะเร็งครั้งที่หกเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีข้าราชการพนักงานราชการรัฐวิสาหกิจลูกจ้างของโรงพยาบาลและประชาชนมาลงทะเบียนรับคิวบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ
ครับก็เพื่อเป็นการสำรองโลหิตให้กับผู้ป่วยมะเร็ง ที่จำเป็นต้องได้รับโลหิตในการรักษา อีกทั้งเป็นการลดปัญหาการขาดแคลนโลหิต ที่มีความสำคัญต่อการรักษาผู้ป่วยมะเร็ง รวมถึงการเสริมสร้างจิตสำนึกของการอยู่ร่วมกันการทำความดีด้วยหัวใจ ของบุคลากรโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรี และประชาชนทั่วไปอีกด้วยครับ